สวัสดีเป็นรอบที่ ห้า หรือรอบที่ หก ก็จำไม่ได้นะครับพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะนี้อยู่ที่บูธของทาง Yamaha Motor นะครับซึ่งต้องบอกว่าก็ขนเอาตัวเจ็บๆมาเหมือนเดิมนะครับโดยตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวแรงๆตัวที่แบบว่าเด่นๆเนี่ยเปิดราคากันไปแล้ว แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับขอนิดเดียวขอให้ช่วยกันฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันหน่อยนะครับเอาเป็นว่าณขณะนี้เนี่ยบริเวณด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของรถที่นำมาเพื่อที่ทำการขาย เพราะว่ามาซื้อก็ได้นะครับ หรือจะมาดูก็ได้นะครับ เพราะว่ามีเซลล์ประกบอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้านี่ก็คือสายของรถ automatic นะครับ เริ่มตั้งแต่ Yamaha X-Max ก่อนเลยนะฮะ Yamaha X-Max นะครับนี่ฮะให้ดูกันนะฮะก็แน่นอนครับว่าเราก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับเจ้า Yamaha X-Max นะครับ ซึ่งในเรื่องของโปรโมชั่นรู้สึกว่าในตัวที่เป็นรถสกูตเตอร์เนี่ยนะครับ ตัวของของ Yamaha สกูตเตอร์นะ จะไม่มีในเรื่องของตัวโปรโมชั่นนะครับ ก็คือเอาไว้ว่าใครหารถไม่ได้มาซื้อที่เนี่ยมีรถแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็ X-Max นะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยเจ้า N-Max นะครับผม N-Max นะครับ ไหลไปเรื่อยๆนะฮะ คนค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็มาที่ เอ็ก เอส อาร์ นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยใกล้เสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่น้องปอล้อโตอยู่นะครับ กับเจ้า Yamaha เอ็ก เอส อาร์ นะครับ อ่า แล้วก็มาที่ เอ็ม ที สิบห้า นะครับ เอ็ม ที สิบห้า ลักษณะของรถที่ขายอยู่ที่ Yamaha Square ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกคือใครหารถไม่ได้นะครับ มาในงานมีแน่นอนนะฮะเพียงแต่ว่าจะซื้อหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดินต่อมาที่โซนของ Big Bike ดีกว่านะฮะ Yamaha Rider Club เขาก็มากันนะครับ นี่เลย Big Bike จำได้ไหมผมเพิ่งจะพาไปเมื่อประมาณห้าหกวันก่อนนี่เองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Yamaha Rider Club นะครับ นี่ก็มีกัน สวัสดีครับ หน้าตาคุ้นนะ เด็กช่องที่สี่นี่ว่า อุ้ยคนนี้ก็คุ้น สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีไมค์มีไมค์ถาม มีไมค์มีไมค์มีไมค์ถือถือถือ
โอเค
วันเนี้ยมีอะไรเจ๋งๆมั่งกับ Yamaha Rider Club
เอาตัวแรกเลยคือข้างหน้านี้เลยคือ ยังเป็นโปรโมชั่น
อ่าโปรโม
gift voucher
โปรโมชั่น gift voucher ของ อาร์ วัน
อาร์ ซิก ตัวนี้อาร์
อ๋ออันอาร์
ซิก
ซี ขออภัย
ใช่ค่ะ อาร์ ซิก
เพราะมันเหมือนกันเหลือเกิน
<laughs> ใช่เหมือนกันค่ะ ก็คือ gift voucher ตัวนี้จะให้ ห้าหมื่น บาทฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ลดราคาไป ห้าหมื่น บาทว่างั้นเลยดีก่ว่า
ใช แล้วค่ะ
แล้วก็ประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยอ่าซึ่งตอนนี้รถก็คือยังมีอยู่
ใช่ รถยังมีรถยังมีอยู่ค่ะ
ค่ะ โอเค
แต่ตอนนี้ที่รับได้เลยคือสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
ใช่
สีดำนี่คือขาดตลาดแล้ว
yes
จะมาหรือเปล่าไม่รู้
มามามา
มาแต่ยังไม่มาตอนนี้ถูกไหมแล้วพอเป็น
ใช่ค่ะ
อาร์ ซิก เสร็จปั๊บ อาร์ วัน มีอะไรที่น่าเล่นมั่ง
อาร์วัน ตัวเนี้ยเขาจะมีสองโปรโมชั่น
ครับผม
โปรโมชั่นแรกคือศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์จุดเก้าเก้า
หมายถึงว่าดอกเบี้ยนะ
ใช่ค่ะ
ศูนย์จุดเก้าเก้า โอ
ใช่
้
ศูนย์จุดเก้าเก้า เนี้ย แต่ลูกค้าต้องจ่ายประกันเอง เราไม่ได้แถมประกันให้
อ๋อโอเค
ก็ voucher หนึ่งแสนบาท
อ่าอ่าโอเค
ส่วน โปรโมชั่นปกติก็คือ สามจุดสี่เก้าแต่ในงานอาจจะเป็น
ครับ
rate สามจุดสองเก้า
ก็ลดเรียกว่าลดดอกเบี้ยไป
ใช่ค่ะ
ลดไปถึงจุดจุดสองศูนย์เลย
ใช่
ก็ถือว่าเยอะนะ
เยอะค่ะพี่
อืมอืม
แล้วก็ประประกันแถมฟรีให้จดทะเบียนพรบแล้วก็ voucher อีกหนึ่งแสนบาท
อ่าฟรีประกันภัย voucher อีกหนึ่งหนึ่งแสนบาท
ค่ะ
โอ้โห
คุ้มคุ้มคุ้ม
เรียกว่าเรียกว่าคุ้มมากนะครับคนที่มา Motor Expo แล้วอยากได้ อาร์ วัน ก็จัดไปนะฮะมารุ่นรุ่นใหญ่กันต่อ เอ็กซ์ อาร์
เก้าร้อย
จ้ะ
เอ็กซ์ อาร์ เก้าร้อย ตัวเนี้ยค่ะ จะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่
ที่เราเคยคุยกันว่าขี่กลับบ้านได้เลย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมาจ่ายอะไรเยอะแยะเลยโอ้โห
ใช่
สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
Gift voucher
ดอก อืม
อ่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าดอกเบี้ยไม่ไม่ต้องเสียเลย
ไม่ต้องเสียเลย
โอ้
แถม voucher ให้อีก หกหมื่นห้าพัน
อีก หกหมื่นห้าพัน
ใช่ค่ะ
ก็คือลดราคาไปอีก หกหมื่นห้าพัน
ใช่
โอ้โปรโหดมากนะครับบอกเลยนะฮะโคตรโหดโปรนี้นะครับอะไรต่อมา
<laughs>
เอ็กซ์ อาร์เจ็ดร้อย
โอเค เอ็กซ์ อาร์ เจ็ดร้อย เหมือนกันเลยค่ะ
อืม
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ตัวเนี้ยมันจะมี gift voucher ให้ ห้าหมื่น บาท
อ๋อ ห้าหมื่นบาท
ใช
ไอ้นู่น
่
เจ็ดหมื่น ไอ้นี่ ห้าหมื่น
ใช่
อืม
อันนั้น หกหมื่นห้าพัน อันนี้
ก็ หกหมื่นห้าพัน อันนี้ห้าหมื่นโอเคโอ้เรียกว่าแข่งกันน่าดูนะครับในเรื่องของการให้ส่วนลดราคานะครับเทเนเล่เจ็ดร้อยเพิ่งมาใหม่ๆมีอะไรน่าสนใจบ้าง
อันนี้ห้าหมื่น ตัวนี้ ยังเหมือนเดิม
ยังไงครับ
ถ้าเป็นตัวธรรมดาไม่มีของแต่งก็จะตกอยู่ที่
อ่า
สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
สี่สามเก้า
ใช่ค่ะ ถ้ามีของแต่งแบบ Touratech ทั้งคันอย่างนี้ ก็เป็น สี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาไม่ถึงแสน
ใช่ ก็
ให้ครบหมดเลย
ให้ครบหมดเลย ให้หมดเลย
โอ้ โอเคก็ถือว่าโอเคเลยนะสี่เก้าสามได้ของแต่งครบๆเลยนะครับเผื่อว่าใครชอบ
ค่ะ ตัวนี้ฟรีประกันภัย
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
พรบครบหมด
พรบครบหมด ตัวนี้ปีหน้าจะมีสนามให้ลงด้วย
อืม ก็คือเอาไปเล่นเดิร์ดได้เลยโอ
ใช่ค่ะ
้
สนามเราเสร็จแล้วเรียบร้อย
ที่ไหนคะ
ถ้าสนามยังไม่บอก เดี๋ยวให้
ยังไม่บอก
ให้พี่เขาบอกทีเดียว
โอเค
เดี๋ยวให้พี่จอนไปบอกลูก
ได้ได้ได้บอกลูกเพจไปนะครับ
ลูกเพจพี่จอนใช่
คือขี่ขี่ปั๊บขี่เที่ยวก็ได้แล้วก็เอาไปลงสนามได้ด้วยอืมมาดูกันต่อนะโซนบิ๊กไบค์รถเยอะมากเลยฮะอันนี้ก็
ใช่ค่ะ เอ็มที ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ตัวนี้ก็โปรโมชั่นคล้ายๆตระกูล อาร์ ซิก อาร์ วัน ก็คือ
อืม
ศูนย์จุดเก้าเเก้า
ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
โอ้โหโหดโหดมาก
ฟรีจดทะเบียนพรบ
อ่า
แล้วก็ gift voucher ให้ห้าหมื่นบาท
อีก ห้าหมื่น บาทสำหรับเรื่องของส่วนลดไปนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ดอกเบี้ย สามจุดสี่เก้า อย่างที่หนูบอกคือ สามจุดสองเก้า
ลดไปอีก สองศูนย์ โอเค
อ่า <laughs> ใช่
ถูกไหม สามจุดสี่เก้า อีก สามจุดสองเก้า นะครับ
ก็จะแถมประกันให้ voucher ก็ยังได้
อ่าฮะ อ่าฮะ ทำไมยิ่งซื้อยิ่งถูกวะ
ยิ่งซื้อยิ่งถูก ยิ่งซื้อยิ่งคุ้ม
เนาะ โอเค
แล้วก็กิจกรรม Yamaha ไม่ต้องพูดถึง
โอเค
ถึงลูกค้าแน่นอนค่ะ
ได้ครับ ตามสไตล์ของ Yamaha นะครับ ไปไหนไปไหนเขาก็ไปหมด ล่าสุดนี่เพิ่งจะเห็นไปเที่ยวไหนมา
อ่า พี่จ๊อบไป อะไรนะ
ไปเพชรบูรณ์ป่ะ หรือไปเอาไปตาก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 
ใช่ไปโหเขาขึ้นเหนือไปเลยไปเที่ยวตามทางไปเรื่อย
เขาพาบรรดาคนที่ใช้ Yamaha ไปเที่ยวตากกันมาจำได้นะครับ
ๆใช่ค่ะ
โอเค
โอเค ศูนย์เจ็ดค่ะ
ศูนย์เจ็ด ต่ออ่ะศูนย์เจ็ด มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ศูนย์เจ็ด จริงๆแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถแค่ สี่พัน เองนะ
ฮะ เท่าไหร่นะ
สี่พันเก้า
สี่พันเก้าร้อย
ใช่ค่ะ
ได้ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด กลับบ้านเลยโอ้โห
ใช่
โหดมาก สี่พันเก้าร้อย ครับ ได้เครื่อง เจ็ดร้อย ขี่กลับบ้านเลยครับ โปรของงาน Motor Expo นะฮะ โหดจริงฮะ ตามนั้นเลยครับ
ดูดูไปเลยค่ะ
มา เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ แล้ว เอส อาร์ เอามาจอดโชว์เลยคันนี้มีอะไรคะ ที่น่าสนใจ
ตัวนี้เป็นสีใหม่เพราะ
อืม
Yamaha ยังไม่มีสีนี้
อ๋อเหรอเพราะว่าวันนั้นที่พี่ไปไปที่
ใช่ค่ะ
Yamaha Rider Club สีนี้ก็ไม่มีนี่
ไม่มีตอนนั้นที่พี่จอนไปก็คือสีดำ
เพิ่งจะโชว์เลย ใช่ใช่
ใช่ค่ะ เพิ่งมาเพิ่งมาวันนี้เลย
เพิ่งมาเลยโหนี่ฮะเพิ่งมาเลยฮะ สีแบบว่าหล่อมากสวัสดีครับน้องแบงค์ครับ นี่เพิ่งมาเลยเหรอ
เพิ่งมา
ราคาเท่าเดิมป่ะ
เท่าเดิม
เท่าเดิมเลย
ใช่
เป็นสีปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
ยี่สิบ
มันมาหลังจากสีดำ
อ๋อ
อันนี้ก็คือพร้อมจำหน่ายนะครับ ไม่ต้องรอเพิ่งมา
แต่เพิ่งมา ก็คือสีพิเศษของเรา แล้วก็มีเบาะนี้ด้วย
ใช่ ใช่
อ๋อ โอเค
ถูกต้อง
สองแสนเท่าไหร่นะ
แปดหมื่นห้าพัน
สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
ครับ
มีโปรอะไรไหมสำหรับ เอส อาร์ ยังไม่มี
ฟรีจดทะเบียนพรบ
ฟรีจดทะเบียนพรบ
<laughs>
โอเค ประกันนะมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
จ่ายเอง
ยังยังไปรถอินดี้อยู่
ใจเองใจเอง
เป็นรถอินดี้เหมือนเดิม
ตามนั้น
ตามนั้นเลย
ใครที่ชอบก็ลองดูกันได้นะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะบอกว่าเป็นส่วนของทาง Yamaha Rider Club ครบหมดแล้ว ถูกไหมใครสนใจก็มาดูกันได้ ต่อไปเดี๋ยวจะข้ามโซนไปฝั่งของรถเล็กกันต่อนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คืนใหม่มานี่เลย มีตัวที่ต้องบอกว่าโดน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 เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งจะ ไปทำการรีวิวกันที่ร้านตาตั้มซึ่งไม่น่าเชื่อว่ามันก็คือสีนี้เลย สีนี้เลย โอ้ นี่เลย นี่เลย สีนี้เลยนะฮะ มาแบบแบบชัดเจนมากเลยนะครับ มันก็คือคันที่ผมขี่อยู่ณขณะนี้แหละนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปทำการทดสอบอยู่ประมาณ สามถึงสี่ วัน แต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดเนี่ย ผมเองก็เพิ่งจะทราบราคากันมาเมื่อกี้นี้เองนะครับ เดี๋ยวให้คุยกับคนที่เขารู้จักดีกว่าในเรื่องของราคานะฮะ เพราะว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ดูแลกันอยู่ มา น้องแชมพูคนสวย
สวัสดีค่ะพี่จอน
สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ แตะแตะหน่อยอ่า
ได้ค่ะ ได้ สวัสดี ทุกท่านเพื่อนๆค่ะ
เพื่อนๆ
ก็ เอ็ม ซี ศูนย์สาม ตัวใหม่ของเรา
เอางี้ก่อน
เอายังไงก่อน
เพิ่งเพิ่งลองเมื่อเช้านี้
อ่า อ่ายังไงพี่จอนเป็นไงบ้าง
เพิ่งขี่แล้วก็ คือขี่จากร้านตาตั้มเนี่ยมาที่นี่ด้วย
อ่าค่ะ อ๋อจริงเหรอ
จอดอยู่ข้างล่างเนี่ยสีนี้เลย
อ้าวเหรอ อ่ะสีเทา
ใช่ขี่ดีขี่ดีขี่ดีกว่าเดิม
อ่าเป็นไงคะขี่ดีเพราะว่าตัวโช้คเปลี่ยนเป็น upside down
ใช่คือ
เนาะ
คือขี่
อืม
ให้ความรู้สึกว่าเออมันคุ้มค่ากับสามร้อยอ่ะ
อืมอืม อ๋อ
เครื่องแรง
อ่ะเครื่องแรงได้อยู่
อ่า
แล้วก็ตัวถังน้ำมันที่ที่มันเหมือนรูปทรงมันเปลี่ยนใหม่บึกบึนขึ้น
มันนั่งแล้วมันหนีบได้พอดีพอดีพลิกโค้งง่าย
ท่านั่งเปลี่ยนไหมคะพี่ท่านั่งเปลี่ยนคล่องแคล่ว
ก็เป็นเป็นท่านั่งสไตล์ของ เอ็ม ที ทุกรุ่นอยู่แล้วตั้งแต่
อ่า
เอ็ม ที สิบห้า เลยจนทั้งเอ็ม
ค่ะค่ะ
ที สิบ ก็นั่งท่านี้เลย
อ่า
Dark Side of Japan
แสดงว่าทุกคนต้องมี
ไม่รู้ว่าทุกคนต้องมีหรือเปล่าเพราะว่าเห็นบอกว่าในเรื่องของตัว
ต้องมี อ่า
เอ็ม ที เองเนี่ย
อืม
วันนี้เพิ่งเปิดราคาไป
ใช่
แชมพูรู้ราคาแล้วถูกปะ
ราคาคือหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
เดี๋ยวนะหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
อ่า ใช่แต่เราไม่ขายพี่จอนเราไม่ขาย
แพงอ่ะแพง
เราขายหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ขายอะไร
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองร้อยคันเท่านั้นนะ
แสนแปดห้า
ใช่
กับตัวเลขเป็นแสนห้าแปด
แสนห้าเก้า
แสนห้าเก้า
ใช่แต่ต้องจองออนไลน์เท่านั้นนะคะ
โห
สองร้อยคันเท่านั้น
คือมีราคานี้แค่สองร้อยคัน
อ่า ใช่ถูกต้อง
แสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ใช่
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ใช่ ที่
เมื่อเช้าเมื่อตอนเมื่อตอนสายๆ
ค่ะ
ตะบอยบอยประกันบอกว่าแสนแปด
เตรียมจอง
ไม่ใช่บอกแสนแปดแพงบอกเฮ้ยไม่ใช่
เอ
Yamaha เขามาแบบหักดิบเลย
อ เรามีโปรพิเศษใช่
แสนห้าเก้า
จองได้ที่เว็บไซต์ Yamaha Society ค่ะ
Yamaha Society
ใช่เข้าไปปุ๊บ เป็นหน้าจออย่างนี้เลย
อ่า
อย่างนี้มีราคาบอกเรียบร้อยจากแสนแปดห้าห้าเราไม่ขาย เราขายหนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเกา
ใช้่ จองได้ตั้งแต่วันนี้ถึงเจ็ดธันวาคมเท่านั้นค่ะ
โอ้ โอเค
ใช่ ประมาณนี้
ซึ่งถ้าสมมุติว่าจองแล้วแชมพูขา
ค่ะ ค่ะ
จองแล้ว
ค่ะ
รถได้เมื่อไหร่
สิบห้าธันวา
สิบห้าธันวา
ใช่ ถูกต้อง
คือปล่อยรถเลย
ปล่อยรถเลยค่ะ จริงๆ ถ้าจองปุ๊บ
อืม
ต้องเอาหลักฐานการจองไปหา dealer ภายในสามวัน หลังจากนั้นปุ๊บ dealer จะเรียกว่าอะไรจัดการสั่งรถจากเราแล้วเราจะส่งรถเลยทันที
หมายถึงว่าสมมุติว่าเพื่อนๆที่รับชมอยู่เนี่ยอยากจะจอง
ค่ะ ค่ะ
ไปจองออนไลน์ที่เพจ Yamaha Motor dot co dot th เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ไปให้ dealer
ถูกต้องถูกต้อง
ได้เลย
ถือ ถือเรียกว่าตัวตัว confirm อะค่ะ เป็น message
อืมอืมอืม
ไปหา dealer ที่ร้านได้เลยภายในสามวัน
อืม หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ใช่ ถูกต้อง
แล้วมีแถมอะไรอีกไหม
ไม่มีค่ะ แต่ว่าเรามีเป็นอ่าดอกเบี้ยพิเศษ ห้าเปอร์เซ็นต์
บอกที่ห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วก็มีผ่อนเริ่มต้นเนี่ย สองพันสามร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ
สองพันอาตีเป็นสองสามเก้าเก้าแล้วกัน
อ อ่าอ่าสมมติประมาณนั้นใช่
ขำๆน่าจะประมาณนั้น
ก็คือ
สองสามเก้าเก้าซื้อรถขนาดสามร้อยซีได้
ถูกต้องผ่อนเริ่มต้น
โอ้
แล้วก็ดอกเบี้ยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
อย่างนั้นถ้าเกิดว่าคนงบน้อยอยากจะดาวอ่ะแชมพู
อืม ค่ะ
มันเริ่มต้นดาวถูกๆได้กี่บาทอยากรู้
ดาวถูกๆเหรอคะ
เออดูราคาได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเพิ่งออกมาให้ดูราคาเลยอยากรู้
อ่าได้หนูขออนุญาต ขอดูโน้ต
ใช่ ในขณะนี้เพื่อนๆบอกว่าเลขสองตัวนะครับออกแล้วครับแปดสี่นะครับขอบคุณมากเลยนะครับแหม
ค่ะ
ส่งมาให้เลยนะฮะแปดสี่ครับเลข
แปด
รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ฮะเอ
เอ
อ
อ ถ้าจะมีมีดาวนะคะ มีดาวดาวเริ่มต้นเนี่ย มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็คือเป็น สองสามเก้าศูนย์ศูนย์
สองสามเก้าศูนย์ศูนย์ก็คือ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย
ใช่
บาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กำเงินดาวมาปั๊บแล้วก็เตรียมตัวไปผ่อนต่อ
ใช่
สองพัน กว่าบาท
ถูกอ่าใช่ถ้าเป็นตัวตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นดาว
อืม
สองสามเก้าศูนย์ศูนย์ แต่ว่าจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่
จ้ะ
สองสองแปด
สองแปดหนึ่งห้าโอเค
ใช่ใช่ ก็ถือว่า สามร้อยซีซีผ่อนเริ่มต้นเท่านี้ถือว่าโอเคมาก
ก็โอเคเพราะว่าเอาเอาจริงๆนะผ่อนผ่อนถูกกว่าคลาสคลาสร้อยห้าสิบอีก
นะ อืม อ่ะใช่ใช่
ถูกป่ะ แล้วได้ได้ดอกเบี้ยที่เป็นแบบว่าดอกเบี้ยโอเคด้วย
แบบพิเศษใช่แต่ว่าต้องสองร้อยคันนี้เท่านั้นสองร้อยคันแรกเท่านั้น
อืม คือถ้าเกิดว่ารับชมเสร็จแล้วนะครับแนะนำนะครับลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของทาง
อ่า ค่ะ
Yamaha
ใช่
ไทย Yamaha Motor dot co dot th แล้วก็ถ้าเกิดว่าเผลอๆมือไปลั่นไปเลยครับจองไปเลย
ใช่ ใช่ จองต้องจองไว้แหละราคาเนี้ยพี่จอน
สิบสิบห้าธันวารับรถครับเร็วมาก
ใช่ถูกต้องค่ะ
นะครับ
ใช่
นอกจากตัว เอ็ม ที ศูนย์สาม แล้วครับแชมพูครับ
ค่ะ เรายังมี
ตระกูล R Series มีอะไรบ้าง
ตัวนี้ อาร์ สาม พี่จอน
อืม
อาร์ สาม สีใหม่ ตัวสีใหม่เนี้ยจะเป็นสีใหม่ที่ถอดแบบมาจาก อาร์วัน
ตัวแข่ง
รุ่นพี่
อาร์ วันอืม
ใช่ก็จะเป็นสีสไตล์น้ำเงินเทาประมาณนี้
อ่า
แต่ราคาเท่าเดิมไม่เพิ่ม
เป็นสีปีใหม่เป็นสีเหมือนกับ
ใช่รา
อาร์ วัน
ใช่ค่ะ ราคาไม่เพิ่มอยู่ที่หนึ่งเก้าหก
ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทอ่า
ใช่แต่ว่าตลอดธันวาคมนี้
ครับผม
เรามี gift voucher ค่ะพี่
อืม
สองหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วก็แถมหมวกกันน็อกอีกหนึ่งใบ
อืม โอเค
มูลค่า สองพันสามร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
ก็คือถือว่าถือว่าปังๆใช่ถูกต้อง
ก็คือ ก็คือให้ของแถมด้วยราคาก็โอเคอยู่
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เฮ้ยคันนี้สวยว่ะ
อันนั้นเป็นตัว wrap sticker เราแต่งมาเหมือนเพื่อเป็น inspiration เอออ่ะ
อ่าขอขอขอชมหน่อยขอชมหน่อย
ได้ค่ะ
นี่ฮะในแนวชมฮะในแนวชม เนี่ยเนี่ย เป็นไงไงสวยไหมสวยไหม
เป็นสไตล์แบบว่า
เอ๊
glam glam อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลายสติกเกอร์นี่แบบว่ารู้สึกคุ้นๆนะเหมือนกับเคยเห็นอยู่แถวแถวร้าน บี บี เอ็ม มั้ง
ถูกต้อง ถูกต้องอันนี้เราตัว
เออ
wrap sticker ค่ะจากจากเอ่อ
ชมพูหวานเลย
บี บี เอ็ม นะคะ แล้วก็จะมีจาก
ครับ
K-Sport แต่ง accessory นิดหน่อยให้เราด้วย
อ๋อ พี่เจียก็ใส่ของแต่งให้
ใช่ พี่เจี๊ยบใส่ของแต่งให้ก็
อืม
collab กันอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ
ครับผมสวยครับสวย
เลิศค่ะ
คือ คือต้องบอกว่าในในเรื่องของตัวที่เป็นโฉมโมเดลใหม่นะวันนี้ของทางบูธ
ค่ะ
Yamaha เองเนี่ยก็คือที่น่าจับตามองที่สุดก็คือตัว เอ็ม ที ศูนย์สาม นะครับเพราะเนื่องจากว่าราคาเปิดมาโหดร้ายมากเลย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ใช่
บาทแต่ว่า
ใช่
รับแค่สองร้อยคันที่เป็นออนไลน์เท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมแอบเหลือบเห็นไอ้เบิร์ด
ประมาณนั้น
ยังไม่กลับอีกเหรอ วันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย
คุณ
รู้จักเขาไหม
วันว่างๆ
วันว่างๆ
อันนี้ไลฟ์อยู่เหรอครับเนี่ย
ไลฟ์อยู่ฮะ
อ๋อ
มาทำอะไรให้เราอ่ะ
คือผมจะมาจอง เอ็ม ที ศูนย์สามแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเช้าเราเจอหน้ากันแล้วนะ
ครับก็จะมาจองก็มาจองไง
แล้วนี่มาทำไมอีก มาจองเลยเหรอ
ผมไม่ได้อวยอะไร เอ็ม ที ศูนย์สาม นะครับก็คือผมจะมาจองแล้วผมก็ บอกผู้บริหารเมื่อกี้ผมคุยกับผู้บริหารแล้วก็คือแบบผมขอซื้อในราคาส่วนลดได้ไหม
อ๋อ
ขอมีโปรได้ไหมเห็นเขาบอกว่าประมาณแสนกว่าบาทใช่ไหมเห็นเปิดตัวว่า
เออแสนแสนห้าเก้า
ใช่แล้วผมก็ขอประมาณสักแสนสี่แล้วกันถูกกว่าหมื่นนึง แล้วผมจะผมจะไปเต็มระบบ
ทำอะไร
ก็ไปสไตล์ผมแล้วก็จะผมจะถอดล้อหน้าออกแล้วก็พุ่งลงไปในน้ำเลยแล้วก็ตายแล้วจะไปไหนนะครับน้องๆเนาะ ก็คือตอนนี้เดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมจะทำสัญญาแล้วแหละแต่เขาบอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าค่อยว่า
อ๋อ
อันนี้สัมภาษณ์ผมแล้วไปมองอะไรตรงนู้นน่ะ
ผมมองว่ารถเขาพร้อมให้ให้เบิร์ดเอากลับบ้านเลยเปล่าไงเออคันนั้นเลยคันที่เมื่อเช้าเอาไป
อ๋อใช่เหรอ
burn ยางเล่นน่ะ
นี่แหละผมจะเอาไปขี่กับพี่จอนผมบอกได้เลยที่อะไรนะ
ใช่ เอาไป burn
ยะลา
ไป
ละนองยะยอละยา
บันนัง บันนังสตา
บันนันสตานะครับ
ที่เขาวางระเบิดกันน่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับตอน
เราจะขี่ไปแบบ โฉบเลยแนวระเบิดเลยเอาเปล่า
ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ถามเลยถามเลยเมื่อกี้นี่ตอนเช้าที่ขี่อ่ะรู้สึกยังไงมั่งมันดีป่ะ
ผมว่าอันนี้มันศูนย์สามต่อตอนที่ขี่ผมขี่ผมขี่ เอ็ม ที หนึ่งห้า มันมันมันแตกต่างกันอยู่แล้ว ซีซี สามร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือ
ยังไงไอ้นี่ก็แรงกว่า
มันก็แรงกว่าอยู่แล้วพี่มันสองสูบแล้วเนาะมันจะไปชนะสูบเดียวได้ไงอะพี่เนาะ
อืม อืมดีดยกเลย
มันก็ยกอะถ้าคนใส่ยกอะก็ซื้อไปก็ผมไม่ได้อวยนะก็แล้วแต่ถ้าซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่มึงก็แล้วแต่มึงอะเงินมึงไม่ใช่เงินกูไอ้เหี้ยแล้วแต่พวกมึงแล้วกัน
อ่า
เนาะ
ตอนนี้เนี่ยเขาสัมภาษณ์ผู้บริหารอยู่เว้ย จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นคนเหี้ยจริงๆเราเข้าไปแทรกได้เลยด้วย
เอาเลยเปล่าวะจะได้เกมกันหมดเลยมา
ใจเย็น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 
ง่ายๆเลยมา จะได้ไม่ต้องอยู่แล้วมาจะได้ไม่ต้องมานี่แล้ว
เราเราเราเหลือบเหลือบไปดูนะ
ใช่เหรอ
เหลือบเหลือบไปดูนิดนึงแค่นี้มุมนี้จะได้เห็นไง แล้วเบิร์ตมองยังว่าจะเอาคันคันสีอะไร มันมีมันมีสีอะไรบ้างนะแชมพูมันมีสีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ มีสามสีค่ะมีเทาดำน้ำเงินค่ะ
สีอะไรบ้าง เทาดำน้ำเงิน
น้ำเงินก็น้ำเงิน
ใช่
น้ำเงิน
อย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ถูกต้อง
แบบนี้
แล้วก็เป็นบางคนสีเทาเหมือนกันเลยเป็นสไตล์ racing เลย
อ๋อ
ใช
เฮ้ยอั่นนี้มัน อาร์ สิบห้า นี่ใช่ป่ะ
อ่ะสาม
ไม่ใช่ อาร์ สามไอ้อีดอก
สีใหม่ค่ะ สีใหม่
สีใหม่
พอรอบที่แล้วพอรอบที่แล้วผมออก อาร์ สาม เอ้ย อาร์ สิบห้า
อ่ะสิงห้า
สีเหมือนกันเป๊ะเลย
อ่ะใช่ถูกต้องเป็นปี
ตอนนี้ไฟท้ายแตกแล้วเดี๋ยวผมขอเบิก Yamaha ไฟท้าย
อ่ะยังอ่ะ งงมากคุณเบิร์ดพวกเราไปทำอะไร
ไฟท้าย
ยก
คะ
ไฟท้ายอาร์
ล้อไง
สิบห้าผมแตกแล้ว
เอาไปลุยโคลน
อืม
ยกล้อไงยก
ยก
ไฟท้าย
ล้อแล้ว
ล้อ
ผมแตกแล้ว
กระแทกเข้าไงเออเอาเขาไหว้กันแล้วเขาไหว้กันแล้วเราเราเดินไปดูเราเดินไปดูต่อ
ไฟท้ายผมแตกแล้ว
อ่านี่นี่นี่ไงคันเมื่อกี้เอาเบิร์นยางเล่นไงชอบไหมชอบไหมอ่า ไหว้ไหว้ก่อนไหว้ก่อน คนคนให้ส่วนลด
ได้ดิหามันใหญ่
สมมุติสมมุตินะเว้ยเบิร์ตเราอยู่ในกลางงาน Motor Expo เลยตรงนี้แม่งเรียกว่าตรงกลางเลย ถ้าพี่ให้กุญแจเบิร์ตไป สตาร์ทเครื่อง แล้ว burn ยางตรงเนี้ยเบิร์ตกล้าป่ะ
ถ้าคุณให้ทำผมก็กล้าถ้าคุณรับผิดชอบกับผมอ่ะผมทำได้หมดอ่ะถ้าคุณกล้ารับผิดชอบกับผมพร้อมกับผมผมก็ทำ ผมทำได้หมด
พอเบิร์ต burn เสร็จปั๊บพี่จะหายจากวงวงโคจรเลย
ผมก็ปิดเฟซหนีเลยครับปิดเฟซหนีผมเป็นอวตารเลยครับผมบอกได้เลยนะครับผมก็คงไม่อยู่แล้วครับ
เอางี้เอางี้เขาบอกว่าสองร้อยคัน หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทให้รีบซื้อฝากเชิญชวนเพื่อนๆหน่อยที่รับชมหน่อยดิ
ก็ตังของมึงมึงจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เรื่องของมึงก็คือมันแล้วแต่มึงอ่ะไอ้เหี้ยมันคือคนเรามันบังคับไม่ได้นะ ก็แล้วแต่มึง
ไม่รู้จะเซ็นเซอร์ยังไงวะเอาไปว่า
ใช่
พูดแบบแนวเพราะๆแล้วกัน สองร้อย คันทั่วประเทศวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด นะครับ ราคาพิเศษ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท กับเจ้า Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ สาม ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Yamaha ใครอยากได้เอามาขี่เอามาหล่อ ไม่แน่อาจจะมีโปรโมชั่นคือขี่กับผมกับเบิร์ดไปใต้ด้วยกัน
อ่าบังสตาร์
บันดังสตาร์ไม่ใช่บังสตาร์
พี่อะไรไม่ได้บอกรายละเอียดป่ะรู้อันนี้อันนี้เป็นพนักงานหรือว่าคน
อะไรคะ
คนดูแลคนดูแลคนขับรถ
คนขับรถ
เป็นนักแข่งค่ะ
มาบอก
เป็นนัก
อ่าเป็นนักข่าวอ่ะแล้วมาบอกรายละเอียดว่ามีคุณสมบัติอะไรเดี๋ยวเผื่อน้องๆเขาจะไม่รู้เพราะเมื่อกี้ผมไป้ร้านตะต้อมมามันบางทีมันแบบผิดๆถูกๆกัน
<laughs> ได้ ได อ่า อ่า
ตาต้อมมาอีกแล้วตาต้อมอีกแล้ว
ได้
เออต้องเลยสิ
ก็อันเนี้ยเป็นตัวตัวดีไซน์ใหม่ดีไซน์ใหม่นะคะ
ครับผม
จะข้างหน้าเนี่ยจะเป็นโฉมใหม่เลย เพราะว่าไฟด้านหน้าเปลี่ยนนะคะ
ครับผม
เป็นดีไซน์ twin eye แล้วก็เป็น Full แอล อี ดี เต็มระบบ
อืมครับผม
แล้วก็ตรงเนี้ยมีไฟ Mono Focus แอล อี ดี ด้วย
อ่า
อันนี้มันเป็นลูกแก้วปะ
ไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
แก้วค่ะเป็นตัว Mono Focus แอล
ลูก
อีดีเออ
เป็นลูกนิมิต
สว่างชัดมาก
ชาร์จชาร์จ
เออแล้วก็ในส่วนของโช้คเป็นโช้ค
สว่าง
upside down ค่ะ
อ่าตัวเก่าเป็นเป็นโช้คธรรมดา
ก็ขับขี่ ใช่ แล้วก็ตัวถังดีไซน์เปลี่ยนใหม่ด้วย
ถังก็จะแบบว่า
บึกบึน
บึกบึน
บรรจุนั้นประมาณกี่ลิตรครับพอรู้ป่ะครับ
ใช่ค่ะ อุ้ยจำไม่ได้แล้ว
โอ้
สิบกว่าลิตร
อ่ะ
โหจบแล้วอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
เยอะอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่
มันรถมึงออกมาโถเดี๋ยวไปแกะวัดเอาเอาน้ำเติมมัน
เออ แล้วก็ ตรงนี้เป็น Full แอล ซี ดี meter
ใช่เมื่อกี้ที่เปิดดูแล้ว
ใช่
มี
สวย
ใช่ค่ะ
นาฬิกามีอะไรทุกอย่าง
มี
ถูกต้องฟังก์ชันอัจฉริยะ
มีนาฬิกา มีกระปุกออมสิน
แต่จริงๆแล้ว
ใช่
Yamaha พวกแบบ เอ็ม ที อะไรเนี่ยมันจะเพิ่มมาเรื่อยๆเพิ่ม
เพิ่ม
เวอร์ชัน
เพิ่มอะไรคะ
มาเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยไปซื้ออีกสิบปีแล้วกันนะไม่ต้องซื้อหรอกคันนี้ไม่ต้องซื้อหรอก
เพิ่มเวอร์ชันเพิ่มเวอร์ชันใช่ใช่ใช่เพิ่มเวอร์ชัน
เอ้ยต้องซื้อ ต้องซื้อซื้อหน่อย
สิบปีอ่ะเดี๋ยวได้ เอ็ม ที นะ เอ็ม ที สามสามห้าอะไรเงี้ย
เออ ตอนนั้น
ก็อะไรไม่มาครับ
ไม่ไม่
ฝากถึงผู้บริหารนะครับที่ดูนะครับผมขอซื้อในส่วนลดของผมเนาะผมขอสักคันหนึ่งเอาไปขี่
<laughs> แพงพิเศษ
ขอขอเป็นส่วนลดผมผมไปซื้อแล้วเอาไปขี่เล่นขอรอบนี้ผมจะขี่แบบ
คือ
ยกล้ออีกแล้วเหรอ
ยกล้อมันเบื่อแล้วมันดูแบบมันสิงเผา
เอ้ย
เราต้อง
เลยดีกว่า
น่ากลัวไม่น่ากลัวนะ
เผาเลยดีกว่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
คือคือตอนนี้นะครับสาระไม่มีแล้วนะครับในไลฟ์ผมนะครับ เอาเป็นว่าอย่างที่บอกคืออยากให้ไปจองกันนะครับเพราะว่ามันหมดสองร้อยคันปั๊บคุณก็จะเจอราคาเต็มๆก็คือแสนแปดเก้า
หนึ่งแปดห้าห้าค่ะ
เดือนหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อย
แปดแห้ง
ใช่ถูกต้อง
แต่ซื้อในในเรื่องของโปรโมชั่นวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับก็คือหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
มีจองออนไลน์ด้วยนะครับ
ใช่ใช่
ดับเบิลยูดับเบิลยู
ใช่ใช่
ก็นี่แหละ
ดับเบิลยู อะไรนะ
ยามาฮ่าขีด
Yamaha
เอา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 
Motor co th
อ่าโอเค
มึงมั่วกูไม่มั่วจำได้
อ่าโอเคโอเคมีมีปักหมุดไว้เรียบร้อยใช่ปะ
<laughs>
มีแล้วมีแล้วปักหมุดเออ
โอเคถ้าใคร add ไปตามนั้นเลยนะครับถ้าใครอยากจะซื้อรีบเลยนะครับเพราะมันมีอยู่สองคันสองร้อยคันแรก
เออ เออ
อ่า
สองคันในโลก
เออสองคันในโลกแล้วก็จะไม่ขายต่อไปนะปิดตัวลงนะครับ
สองคันในโลก
มีอะไรสาระเลยไม่มีสาระจริงๆ
บ้า เออ เอาตามนั่นแหละก็นี่ก็คือบูธของทาง
ค่ะ
Yamaha นะครับใครที่จะมาก็รีบๆมามีอย่างที่บอกนะฮะจะซื้อวันที่หนึ่งถึงเจ็ดเท่านั้นนอกนั้นก็คือราคากลายเป็นแสนแปดห้าไปแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
วันนี้ขอบคุณแชมพูมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณเบิร์ดด้วยนะครับ
ได้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมครับพี่จอนผมครับ
ครับอีดอกตบเลยนะครับเอาไปว่าถ้าเกิดว่าอยากจะดูในเรื่องของคอนเทนต์ดีๆนะครับติดตามเบิร์ดไปบ้างได้เพราะว่าเขาออกแน่นอนนะครับได้ข่าวมาแล้วว่าตอนนี้ไปหาเงินมาแล้ว
ออก
ออก
ออกผมต้อง
ออกจากวงการ
ออกจากวงการนี้ไปเลยถ้าเอารถรอบนี้ไปพังไปอะไรนะคนน่าจะออกจากวงการนี่ไปแล้วครับออกยาวๆไปเลยครับเป็นวันเหงาๆไม่ใช่วันว่างๆนะสัตว์
วันเหงาเหงา โอเคงั้นผมไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ